Hi โยสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะครับผม reset ลีกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวรับ ruby เลยด้วยกันนะฮะเลยละกันนะครับผมนะอ่าพอรับ ruby มานะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังตามหาตามล่า Ranger อยู่นะครับผมนะก็สามารถเปิดได้เลยละกันนะเพราะว่าตอนนี้มันยังมีตู้เพิ่มโอกาสมาอยู่นะฮะสำหรับตัวของรูเดียสแล้วก็ตัวของฟิตนะครับผมตัวของซิฟิตนั่นแหละนะฮะแล้วก็มีอ่าในส่วนของตู้กาชาเกียร์ด้วยนะครับผมมีในส่วนของอ่านี่เลยนะครับผมอ่าราชามังกรผู้องค์องค์องหันนะครับผม <coughs> ขออภัยนะครับผมราชามังกรผู้โอหังนะครับผมอ่าก็เป็นเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเนาะสำหรับเกียร์เจ็ดดาวนั่นเองนะครับผมนะเป็นเกียร์อาวุธนะครับส่วนเกียร์ป้องกันเกียร์ช่องกลางนะเกียร์แปดดาวนะครับผมมันก็เป็นเกียร์พื้นฐานแหละนะครับผมเป็นเกียร์แบบพื้นฐานที่แบบใช้งานได้ดีเลยนะครับผมนะใครที่ยังต้องการเกียร์อยู่นะประมาณแบบเนี้ยก็สามารถเปิดได้เลยนะครับผมนะแต่ว่ามันน่าจะออกยากอยู่แล้วแหละผมคิดว่านะครับผมเหมือนกับ ไอ ดี หกเลยผมเปิดไปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ออกเลย แทบไม่ได้เลยนะฮะเออสำหรับเกียร์โคโลโบนะครับผมไม่ใช่ว่าโคโลโบอย่างเดียวหรอกเกียร์รอบปกติผมก็ไม่ออกเหมือนกันแหละจันทาอะไรเงี้ยไม่ค่อยออกเลยนะฮะมันจะออกดีหน่อยก็พวกเกียร์คริสต์มาสเนาะนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอะรับ ruby มาก็จะเก็บไว้อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะเช่นเหมือนกับผมนะฮะก็จะเก็บไว้อะไรแบบนี้นะครับผมนะไม่ไปเปิดหรอกนะฮะถ้าเปิดถ้าไปเปิดก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะสำหรับ ruby เนี่ย เพราะว่าผมอ่ารู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยดวงดีสำหรับ ruby เท่าไหร่ดวงดีมากจะแบบส่วนใหญ่จะดวงดีมากสำหรับในการแบบเปิดในส่วนของตัวกาชามากกว่านะสำหรับ Ranger นะฮะสำหรับเกียร์ก็แน่นอนตามสภาพไม่ค่อยเห็นออกเลยนะฮะ <laughs> ruby ก็เสียแบบเปล่าประโยชน์เลยเก็บมาอย่างเยอะให้ตายสิอย่างเคสไอดีหกนั่นแหละอืมก็ตามสภาพนะฮะอืมมันอะไรก็ไม่รู้บ้าบอชิบหายเลยทำไมไม่ออกก็ไม่รู้นะฮะ รู้สึกว่าเซ็งอยู่เหมือนกันนะเออแต่ก็อ่ามันไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะก็ต้องสู้ต่อไปนะสำหรับอ่าในแต่ละ ไอ ดี นะครับผมไม่ได้เกิดก็เอาไว้ไปเกิดรอบหน้าก็ได้นะครับผมอ่ามันยังมีเวลาเหลืออีกเยอะอยู่นะครับผมก็สู้อดทนกัดฟันไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเล่นไปเรื่อยๆมันเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นเองนะครับผมเหมือนกับ ไอ ดี หลักนะแต่ก่อนผมก็กลับมาเล่นนะครับผมในส่วนของ ไอ ดี หลักเนี่ยก็โอ้โหบอกตามตรงเลยนะตัวแม็กแทบไม่มีเลยนะครับผมแบบตอนเนี้ยอ่าเทียบกับตอนนี้คือแบบเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมนะเออก็เป็นตัวอย่างนะฮะ ก็ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็เก่งขึ้นแน่นอนนะครับผมการันตีเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเล่นมานานแล้วก็โอ้โหยังเปิดไม่ได้นี่ก็เห็นใจอยู่เหมือนกันเนาะถ้าใครเปิดไม่ได้นะก็ควรที่จะต้องไปอ่าหาซื้อ ไอ ดี ที่มันมีตัวโหดๆเก่งๆก็ได้นะครับผมอ่าแบบแบบว่าแบบแบบเป็นตัวแบบแม็กมาเลยก็ได้นะฮะ นี่อันนี้ก็แนะนำเลยฮะ สำหรับคนที่แบบไม่เคยได้สักทีนะดวงดวงซวยนั่นเองนะครับผมพูดง่ายๆนะฮะโอ้คนนี้ปั้นแม็กตัวของเก้าดาวฟิตเลยเหรอโอ้ เอ้ยยะโหดจังวะคนนี้ ผมขออนุญาตลองตีสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะ โอ้โห อยากจะลองแบบดูมากเลยนะ เพราะว่าผมก็มีฟิตเหมือนกันนะสำหรับตัว ร่างเก้าดาวด้วยนะครับผม แต่ไม่ max นะ เวลร้อยหกสิบเองนะครับผมของผมนะ อะไรจะก๊อปปี้เราเหรอนายอ่ะไม่โดน ไม่โดน อ่ะ ไป อืม ในอ่ะตัวเซลฟี่ผม นี่ไง ไอ้เซลฟี่เขาไม่พูดผิด โอ้ยิงผมมาแล้ว โอ้ผลักไปด้วยด้วยแฮะ แต่เราก็โดนเหมือนกัน นี่ผลักไปฮะ โอเคอ่ะ ผมปล่อยตัวไปเลยกัน รู้สึกว่าทีมเขามันสู้ผมไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> โอเคนะฮะ อันนี้ก็ reset ลีกมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆนะ เออ ก็จะเจอทีม ค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะ อ่า ในแต่ละลีกนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือผมจบลีกรอบนี้คือผมจบ อ่า ลีกค่อนข้างที่จะแบบต่ำนะฮะ ไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะ ผมก็เลยแบบจบลีกต่ำหน่อยนะครับผม ก็อยู่ที่ อ่า จบลีก อ่า สัปดาห์นี้แล้วก็ทองหนึ่งนะครับผม มันก็เลยได้แค่หนึ่งร้อยดูวี่นะครับผม แล้วก็ อ่า เล่นได้ง่ายหน่อยนะครับผม <laughs> สำหรับการดันลีกนะ ก็เล่นมาสิบเอ็ดตาแล้วก็นี่เจอทีมแบบนี้มันก็พอเล่นได้อยู่นะครับผมนะ เออ อ่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมนะ จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะ ก็เป็นคุณ อ่า เมลิโอดัสเนาะ ชื่อคุณเมลิโอดัสนะครับผม ใน ในส่วนของคอมเมนต์นั้นนะฮะ อ่ะ ก็ถามผมมาว่า ในส่วนของตัวรูเดียสหรือตัวของนาฬิกาปู่เนี่ยทำ max ตัวไหนดีนะครับผม เป็นร่างเก้าดาวนะฮะ แล้วก็ อ่า เพื่อน เพื่อนคนนี้ อ่ะ อ่ะ ก็ยืนอยู่ลีกประมาณ master ด้วยนะครับผม master สองอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม ผมคิดว่าอยู่ลีกประมาณนี้ยังไงก็น่าจะเกียร์โหดตัวโหดอยู่แล้วเนาะ พวก combo อะไรนี้น่าจะตึงอยู่นะครับผมนะ เออ ถ้าไม่ตึงหรือยังไงก็ไม่รู้แหละนะครับผม แต่ผม ผมคิดตอนเนี้ย คือน่าจะตึงนะฮะ อ่ะ แล้วผมจะ อ่า ให้ความคิดเห็นผมนะสักหน่อยละกันนะ ผมว่าผมจะคิดยังไง แล้วผมจะแนะนำยังไงนะฮะ โอเค อันแรกนะครับผมสำหรับในส่วนของนาฬิกาปู่นะฮะ อ่า ผมคิดว่าถ้าในส่วนของทีม อ่า ของคุณเมลิโอดัสเนี่ยโหดตึงแน่นอนอะไรเงี้ย อย่างเช่นมี combo อยู่ห้าวิอยู่แล้วกับตัวของ combo ตัวเหนือด้วย แล้วก็มี combo และเหนือสักตัวหนึ่งอย่างเช่นมีบาล็อกอะไรเงี้ยก็ มีเกียร์ตึงด้วยนะครับผม แล้วก็ combo หยุดห้าวิเนาะ ก็ตามที่ผมพูดไป อ่า ก็น่าจะโหดอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ถามว่าปั้น max ดีหรือเปล่า น่าจะดีอยู่แล้วนะครับผม อ่า เพราะว่าตัวของนาฬิกาปู่เนี่ย ก็เป็นตัวชนใกล้ที่ดีเลยนะครับผมสำหรับธาตุมืดนะครับผม ป่วนโหดด้วยนะครับผม มีแบบตัวเหนือเหมือนกัน แล้วก็หยุดห้าวิด้วยนะครับผม ความสามารถเก้าดาวนะ อันนี้ต้องเปิดให้ได้นะ ในส่วนของ อ่า ความสามารถเก้าดาว ในส่วนของ อ่า combo หยุดห้าวินาทีนะ ตัวของ อ่า นาฬิกาปู่นะครับผม แล้วก็ skill แรกนะครับผม อ่า มันเป็น skill อ่า ป่วนนะครับผม มันเป็นป่วน อ่า กระเด็น เอ้ย ไม่ใช่กระเด็นนี่ stun อ่า มันเป็นป่วน stun ทำให้ศัตรูหยุดหยุดชะงัก แล้วก็ อ่า ต่อต้านกัน อ่า ฮิวต่อเนื่องของศัตรูด้วยนะครับผม แต่ว่าไม่ทะลุอมตะนะ skill หนึ่งนะครับผม ของ นาฬิกาปู่นะฮะ แล้วก็มี อ่าในส่วนของ skill buff นะมี มี buff ก็เป็น buff พื้นฐานด้วย buff วิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็ buff เกาะเลือดแล้วมี buff อะไรนะอมตะหรือเปล่าสร้าง barrier นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าอ่าผมไม่มีในส่วนของตัวนาฬิกาปู่นะก็เลยอ่าไม่ค่อยรู้เรื่องมากเท่าไหร่นะสำหรับนาฬิกาปู่ผมก็เลยพูดอะไรมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม ว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมถ้าผมได้ลองจับลองเล่นดูสักหน่อยก็น่าจะรู้อยู่นะครับผมอย่างเช่นบาร์นูวิเนี่ยผมเคยได้แล้วอ่ะตอนนี้ก็พอจะแบบรู้แบบว่ามันต้องแบบทางแบบแบบ ใช้แบบแนวทางอะไรยังไงนะครับผมทำยังไงดีอะไรเงี้ยเก้าดาวผมก็ยังไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าผมจะทำอยู่ในนี้ที่ ไอ ดี ในผมจะทำอยู่ในที่ ไอ ดี สามนะเออลิ้นพันไปหน่อยขออภัยด้วยแล้วกันนะผมกะว่าจะทำในส่วนของ ไอ ดี สามปั้นเป็นน่าจะ max ด้วยหรือเปล่าอ่ะก็ต้องรอลุ้นดูกันแล้วกันนะฮะว่าผมจะทำอะไรยังไงนะครับผมในส่วนของตัวบราวนูบิสนะครับผม ไอ ดี ที่สามนะอ่ะก็รอติดตามรับชมได้เลยนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมถ้าผมได้เล่นก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะแต่ว่าเท่าที่ผมลองเห็นคนอื่นเขาเล่นกันนะครับผม แล้วก็ลองใช้การอะไรเนี่ยครับผมอุ้ยอะไรเนี่ยผมผมจะแพ้แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันตึงจังวะ นั่นแหละนะครับผมนะใช้กันเห็นใช้กันเยอะเลยนะครับผมส่วนนาฬิกาพวกตัวนาฬิกาปู่อะไรแบบนี้นะครับผมตัวป่วนอะไรแบบนี้นะฮะคือตึงชิบหายเลยแหละ เออไม่ใช่ตึงนาฬิกาปู่นะตึงทีมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย ไม่น่าไหวอ่ะโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผมอือหือปล่อยจอยเลยดีกว่าผมสู้ไม่ไหวอ่ะ โอ้ตึงเกินนะครับผม ปล่อยจอยเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคพูดต่อเข้าเรื่องครับผม <laughs> โอเคลองหลงนอกเรื่องนะอ่ะก็เห็นเขาใช้กันเยอะนะผมนะสำหรับอ่าสำหรับตัวของนาฬิกาปู่เนาะก็โอ้คือเห็นใช้กันเยอะครับผมก็ใช้เยอะก็แปลว่า อ่าใช้ได้ดีโหดแน่นอนนะครับผมนะก็ไอที่เห็นใช้นี่ก็ใช้ในส่วนของร่างเก้าดาวไหมนี่แหละอย่างเช่นอ่า master อ่ะลองดูแล้วกันนะครับผม master สาม ก็น่าจะมีอยู่บ้างแหละ คนที่ใช้นาฬิกาโปนี่เห็นไหมร่างเก้าดาว max นะครับผมนี่คนนี้ก็ใช้เลยนะฮะทั้งเกมป้องกันเกมเล่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมมันใช้ได้ดีแน่นอนนะ combo ก็เป็นหยุดห้าวินาทีนะฮะ ส่วนใหญ่เลยนะครับผมนี่ ส่วนตัวเนิร์ดแต่ยังไม่มีนะอันอันนี้ไอคนเนี้ยเขาจะเน้นโคลาโบส่วนใหญ่นะ ส่วนพวกหลีตำนานเขาจะเน้นโคลาโบแบบเอ้ยเขาจะเน้น combo แบบหยุดห้าวินาทีเอ้ยหยุดห้าวินาทีกับตัวเนิร์ดนะส่วนนี้ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับผมลีก master แต่ก็ แต่ก็พอจะเห็นบ้างแหละนะครับผม เดี๋ยว ดิสมาสเตอร์มาสเตอร์โอเค อ่ะทีมนี้แหละ นี่เห็นไหมก็ตัวเนิร์ด ตัวเนิร์ดอ่าไม่ค่อยมีแฮะเออ <laughs> เปิดสุ่มๆมาไม่ค่อยเจอ เอาใหม่เดี๋ยวผมหาไปเรื่อยๆดูก่อนนะ ที่ไม่เห็นเจอเนี่ยก็ น่าจะแบบไม่มีจริงแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่คือเห็นจะมีนะอ่า ไม่ combo ตัวเนืดกับแร่เนืดนี่แหละอ่าไม่ไม่สองอันไหนอันนึงนี่แหละนะครับผมนี่เห็นไหม นี่ไม่แร่เนืดนะครับผม แต่ว่าตัวเนืดมีไหมก็ ก็มีบ้างแหละแต่ว่าคนนี้เล่นแร่เนืดนะ <laughs> ส่วนนาฬิกาปู่ไม่ได้ใช้นะครับผม ก็แล้วแต่คนแหละฮะเออว่าจะใช้ในสองตัว แบบไหนอะไรยังไง แต่ว่าลีกตำนานคือใช้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูลีกตำนานดีกว่านะดูของ อ่าลุงยุทธแล้วกันนะดูลุงแล้วกันนี่เห็นไหมก็ ใช้ตัวตัวเนืดนะครับผม อันนี้ทีมเกมตั้งรับนะตัวหนึ่งตัวเนืดสองตัวแล้วอ่าสามตัวเป็นตัวของนาฬิกาปู่นะครับผมนี่หนึ่ง แล้วก็สองนะครับผมนี่บาร์นูบิสสามตัวนี้นะครับผมแล้วก็มี combo อยู่ห้าวินาทีเยอะด้วยนะครับผมแล้วก็มี อ่าในส่วนของแร่เนิร์ดก็เป็นตัวของบาร์ล็อกนี่แหละเออนะครับผม ก็เป็นตัว damage ที่โหดมากเลยนะครับผมใครที่มีก็ผมก็แนะนำได้เหมือนกันนะว่าปั้นเป็นตัวแรกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวอ่าเก้าดาว max นะครับผม คือแน่นอนอยู่แล้วแสงมืด ทำ max ร่างเก้าดาวเนี่ยผมแนะนำอยู่เลยนะครับผมว่าผมแนะนำเลยว่าให้ทำก่อนก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าจะทำพวกตัวแบบอ่อนๆเนี่ยผมว่าไม่แนะนำนะอย่างเช่นพวกตัว อ่า ตัวมืด ไอ้มูนไอ้มูนเยลลี่อ่ะเออไอ้นั่นผมก็ไม่แนะไม่แนะนำให้ทำเก้าดาวนะสำหรับตัวของโคนี่นักพนันชิปก็เหมือนกันไม่แนะนำทำให้เก้าดาว max เป็นตัวแรกด้วยนะครับผม แนะนำก็แนะนำพวกตัว damage ไปเลยนะครับผมอย่างเช่นบาวล็อกบาวไก่ทองอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าจะเอาตัวยืนก็บาร์อันดูบิสเอ่อในส่วนของบาร์นักมายากลด้วยแล้วก็นาฬิกาโปนี่แหละนะครับผมมันเก่งตรงนี้แหละนะครับผมขึ้นอยู่กับ combo ของทีมแล้วก็ขึ้นอยู่กับทีมเราต้องการอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมแนวทางในการ ปั้น ranger ตัวถัดไปอะไรแบบนี้นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือขาดตัวขาดตำแหน่งไหนก็เอาตัวตำแหน่งนั่นแหละหรืออยากเล่นตัวนี้ max ก็จัดเลยฮะ <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคส่วนตัวของรูเดียสอ่ะมาพูดต่อแล้วกันนะ น่าจะไม่ได้พูดอ่า ในส่วนของการ อ่าอะไรติดค้างแล้วสำหรับตัวของนาฬิกาผมไม่ได้ไม่น่าจะพลาดตรงไหนแล้วเนาะถ้าพลาดตรงไหนก็ขอไปเถอะแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับตัวของรูเดียส สำหรับตัวของผมความคิดผมนะครับผมผมจะแนะนำประมาณนี้ละกันนะครับผม ถ้าไม่ติดเรื่องของอ่า ความชอบไม่ชอบนะอันนี้ผมก็คิดไปเลยนะครับผมว่า ความคิดผมนะผมว่ามันก็ปั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวของ อ่ารูเดียสอ่าเก้าดาว max นะครับผม ถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงปั้นได้หรอ มันไม่ไม่ไม่ดีหรอหรือ มันจะดีจริงเปล่าหรืออะไรยังไง ผมบอกตามตรงเลยนะว่า คือเดือนนี้ยังไงก็ดีแน่นอนนะครับผม <laughs> ผมว่าปั้นได้แน่นอนสำหรับเดือนนี้ แต่เดือนหน้าเนี่ยจะปั้นได้หรือได้ไม่ได้หรือเปล่าผมว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่มันมีความสามารถหยุดห้าวินาทีด้วยนั่นแหละนะครับผมผมว่ายังไงมันก็ต้องแบบว่าได้เล่นได้หยิบมา combo อยู่แล้วนะครับผมพวก combo เนี่ยมันใช้ได้ดีจริงนะครับผม combo หยุดห้าวินาที ถึงแม้ว่าเดือนหน้าเนี่ยอาจจะแบบอ่า drop ใน drop ในการแบบ damage ลดลงนิดนึง หรือไม่ก็ความแม่นนิดนึงเนี่ยผมว่ามันก็ยังไงใช้ได้อยู่ดีแหละสำหรับตัวของรูเดียสนะครับผมถ้าไม่ติดของการแบบความชอบนะถ้าแต่ว่าถ้าติดของการแบบชอบด้วยโคลาโบหน้าโคลาโบเรื่องนี้เออชอบมาก แล้วก็ชอบตัวละครนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ผมก็แนะนำเลยว่าปั้นเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก มันโหดมันเก่งอยู่แล้ว มีทั้งในส่วนของ อ่าใบอ่าป่วนใบศัตรูแล้วก็ damage ที่รุนแรงข้าม ดีด้วย skill แรงด้วยอ่าลึกด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมนะ buff ก็มี buff พื้นฐานให้ด้วยอะไรแบบนี้ แถมยังมีในส่วนของ combo หยุด ห้า วินาทีให้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้นะว่าคุณเมริวดัสนี่จะใช้เป็นทีมหยุด ห้า วินาทีกับตัวหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็ผมแนะนำได้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวของรูเดียสนะฮะ <laughs> โอเคส่วนเพื่อนๆคนอื่นนะคิดเห็นแตกต่างผมอะไรยังไงถ้าผมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกในส่วนของคุณเมริวดัสได้นะสำหรับ อ่า เพื่อนคนนี้ที่ถามมาจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมนะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะถามผมอีกนะว่าเออปั้นแม็กตัวไหนดี หรือควรทำตัวไหนก่อน ดีสำหรับร่างนั้นร่างนี้ตัวนั้นตัวนี้อ่ะก็ถามกันมาได้อีกนะครับผมไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามกันมาได้เลย มือใหม่มือเก่าก็บอกกันได้นะครับผม นะคนที่ไม่รู้ก็บอกกันได้นะคลิปนี้นะฮะ <laughs> หรือจะถามผมก็ได้เหมือนกันเช่นกันนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้แนวแบบนี้นะครับผมนะผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญเราก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้กันแล้วไว้ก็เจอใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมถ้าลิ้นพันไปหน่อยขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่าหิวน้ำมากตอนเนี้ยพูดเยอะเหลือเกิน <sighs> เหนื่อย bye bye ครับผม